ให้เสียงภาษาไทยโดยข้อเกตสตูดิโอเออแดกเกมเมอร์กับโคแนนโอไบรอันโอเคเกมเมอร์ วันที่คุณเฝ้ารอก็มาถึงเกมนี่คือสุดยอดมหากาพย์เกรียนเทพ ออโต้ห้า เกมที่เพิ่งออกสดสดร้อนร้อนๆผมไม่ได้ตามข่าวในอินเทอร์เน็ตเลยสักนิด แต่ปรากฏว่า ยอดขายกลับทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนต่างก็รอฟังการรีวิวจากผมซะก่อน และที่เข้ามาตอนนี้คู่ซี้ของผมอลันแบล
เออเออสวัสดีครับสวัสดี
ไอหนวดนี่เป็นโอตาคุด้านไอทีที่คอยช่วยผมเหมือนกับเบสในด้านไอทีของขุนนางอย่างผม
เออ คือจริงๆผมเป็นโปรดิวเซอร์แต่ก็ไม่ว่ากันนะนะคุณจะได้เล่นหลายตัวละครเช่นเด็กผิวดำที่ชื่อว่าแฟรงคลินเทรเวอร์ที่เป็นพวกกุยที่คุณจะพบเห็นได้ในทางตอนใต้นะครับตัวละครที่เราจะเริ่มเล่นก็คือไมเคิล
นั่นตัวผมอยู่ในบ้านของตัวเองถูกไหม
ใช่ครับเอาละเริ่มจากการเดินไปที่รถคันนั้นนะครับ
อ่า
หัวใจหลักของเกม จี ที เอ ห้า คือการขับรถครับมันสำคัญมากนะครับ
อ่า โอเคไปละ
เอาละครับไปเลยครับ
อืม
เออโอเคโอ้
เอา โอ้โห
เออ
จะถอยรถยังไงอ่ะ
เออเออคือปุ่ม trigger ด้านซ้ายเราควรขับไปรอบๆให้ชินก่อน
อืมชนแม่ง
ชิบหาย
ปล่อยอืมมันสุดยอดมากอันที่จริงผมก็ขับแบบนี้แหละตอนมาทำงาน
เออ
เอาเชี่ย
โอ้โห เอา
เอา
คุณสามารถขโมยรถคันไหนก็ได้ที่คุณชอบเลยครับและโดดลงรถแล้วก็ไปแย่งมา
เออ
เออโอ้
เออ เออ
เออโอ้
เออ
โอ้โห
อ่ะ
ไปยึดรถคันนั้นมาเลยครับ
เสร็จกูมินิคูเปอร์
โอเคเยี่ยมครับ
ไป เอา
เออโทรศัพท์เข้าครับกดปุ่มรับสายสิ
เฮ้ยจิม พ่อกำลังจะไปดื่มพ่อชิบหายละบาโก้ของพ่อกำลังไปที่ไฮเวย์มันมันโดนขโมยฮะ
เออ
เรือยอชต์โดนขโมยเหรอ
ลูกชายคุณเนี่ยเอาเรือไปขายครับเออ
เออ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผมตลอดอะลูกชายผมก็แอบเอาเรือยอชต์ไปขายเหมือนกันอะแต่กลายเป็นว่าโดนขโมยแล้วก็จบลงที่ไล่ล่ากันบนไฮเวย์ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ ใช่ นั่นไงเรือครับเรือคุณเน่ะเลี้ยวซ้ายสิเลี้ยวซ้ายคุณแค่ขับรถไปท้ายเรือแล้วก็แฟรงกี้จะโดดขึ้นไปเองครับ
เออเลี้ยวอยู่เลี้ยว เออเออเออ เอ้าชิบหายเดี๋ยวเอาไงต่อเนี่ย
โอ้โห ขับรถต่อเร็วสิขับต่อไปเร็วเข้าเร็ว
โอเคโอเคกำลังไปอยู่ไปแล้วจ้ากำลังไปแล้ว
โอ้พระเจ้า
ทำไมมึงไม่เข้ามานั่งในรถวะ
เอาคุณทำเขาตายซะแล้ว
เอาล่ะกูไม่เล่นแล้วอ่ะมึงเล่นต่อไปเลยแฟรงคลินตายผมรู้จักหมอนี่ได้แค่แปดนาทีเท่านั้นเองเบอร์แฟรงคลินตายเจ้าจุงเบย
มาผมรออีกรอบหนึ่งมา อ่าอันนี้ครับนี่ครับเอ่อโทษทีนะเหงื่อผมออกเยอะมากไปหน่อย
เออเออเออ โอ้พระเจ้าทำไมจอยมันเหนียวแบบนี้วะฮะนี่อย่าบอกนะว่าแก
เออก็ ตรงนั้นนะครับกดเลยครับเอาเลยโถ่คือว่ามันไปนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ก็พยายามอยู่แต่จอยมันเหนียวเหมือนมึงชู้ใส่จอยมางั้นอะ
เออคือผมบอกแล้วว่ากดดันผมแล้วเหงื่อจะออกที่มือเยอะเออเข้าไปจอดท้ายเรือเลยครับขับจี้ท้ายเรือเอาไว้เออแบบนั้นนะครับแบบนั้นแหละครับเอาไปเลยครับไปเลยครับ
เออเออ ไปสิวะไปสิไอชิบหายไปไปโดดไปสิ
แบบนั้นแหละเอาเลยเอาเลย
ไป
เอาเลยเอาเลยคุณทำได้แน่
ไปเลย
เอาสุดยอดมากครับเข้าไปใกล้แล้วเข้าไปอีกครับ
ไปสิวะขึ้นไปบนเรือ
โอ้โหนี่ไงโดดขึ้นมาแล้วครับเยี่ยมมากครับสุดยอดไปเลย
yes เยี่ยมเยี่ยมกูทำได้กูทำได้ทำได้แล้วไงต่อเอาไงต่อต้องขับต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมไปทางไหนล่ะทีเนี้ยฮะ
เออคือครับทางนั้นครับอ่าไปทางขวาครับขวาขวาเราต้องคุ้มกันแฟรงคลินนะครับ
มันไปไหนแล้ววะ
แค่ขับตามไปทางนี้ก็พอแล้วครับ
แล้วไงอ่ะ
อ่าเราต้องยิงผู้ร้ายนะครับ
ยังไงบอกมา
เอ่อคุณต้องกดปุ่มนี้
อ่ะงั้นมึงยิงเลยมึงรู้นี่ว่าต้องทำไงอ่ะ
อ่า ใช้อนาล็อกขวาเล็งปืนนะใช้อนาล็อกอ่าผมเล็งให้แล้วกันนะเออคุณขับต่อไปอ่าขวาครับ
อ่ะยิงแม่งเลย อ่า
โถ่ยพวกนั้นหนีไปได้
อ้าว <laughs> ผมทำอย่างนี้วันละเจ็ดรอบตอนอยู่ในรถอะ <laughs> เอาละแล้วหมอนี่เป็นใครอ่ะ
เออ เออเขาคือคนที่อยู่ตรงทะเลสาบปอลาโมนะครับ
ทะเลสาบปอลโมเหรออ่ะเดี๋ยวกูขับเองมึงเอาแผนที่ไปดูเอามานี่
เออ ครับเออ
เดี๋ยวขับเอง
เออขออภัยเรื่องเหงื่อเยอะ
เอออืม
เออพอดีว่ามัน
คือจะพูดจากใจเลยนะมึงต้องหาถุงมือมาใส่แล้วอะจอยแม่งเปียกแฉะไปหมดแล้วเนี่ย
เออคือ มันไม่ใช่ความผิดผมเลย
ไอ้โง่ที่ไหนมานั่งท้ายรถแล้วไม่รัดเข็มขัดกันวันเนี่ยเดี๋ยวได้ตกลงไปตาย <laughs> อายุคงไม่เกินแปดวินาทีแน่ๆ
เออเดี๋ยวครับ
โอเคเราต้องไปล่าพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์สินะ
ใช่ครับเออผมจะขับส่วนคุณก็กดยิงตรงนี้นะครับ
อ่า อ่าได้ yes มึงโดนแน่ไม่ต้องวิ่งวิ่งกูยิงอ่ะแล้วต้องทำยังไงต่ออ่ะ
อ่าครับแบบนั้นแหละ เจ๋งมากครับ โอเคนะครับคุณก็ต้องเออไม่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 โถ่เอ้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ก่อนหยุดก่อนเอาไม่เป็นไรเราจะขับต่อไปได้อยู่
เออคือว่าเออเราทำเออเวทตกรถนะครับเราทิ้งหมดนั้นไว้ข้างหลังเออ
ช่างแม่งเหอะขับมาเป็นชาติไม่เห็นช่วยหาอะไรได้เลยทำไมต้องเอาเวทไปด้วย
เออคือ เราต้องเอาเขาไปด้วยนะก็เขาเป็นเพื่อนเราเนี่ยนะ
เออ
เออคือ
ทำไมต้องเอาเวทไปด้วยวะนี่กูตายเพราะไม่เอาเวทไปด้วยเนี่ยนะมันสมควรโดนทิ้งด้วยซ้ำเพราะว่ามันทำให้เราตามไม่ทันน่ะ
ก็ก็ ก็เขาเป็นเพื่อนเราก็ต้องไปด้วยกันสิครับแม่
ไอเด็กแว้นนี่โคตรไร้ประโยชน์เลยผมจะขอบอกเลยนะการทิ้งไอเวทไว้จะช่วยยกระดับความสามารถของทีมแม่งโคตรไม่มีประโยชน์เลยผมจะไปดูระบำโป๊ไปทางไหนอ่ะ
คือมัน คุณจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ไม่ใช่เลยครับ
กูจะไปดูระบำโป๊โว้ย
ไม่
หลบทางคนเซียนด้วยโว้ยเอ้าเชี่ยความเซียนบังตา
<laughs> โอ้
อยากไปดูนมสาวๆจะแย่แล้วโว้ย
<laughs>
จอดแม่งตรงนี้แหละอื้อ
ระวังครับระวังครับนั่นไง
ป๋ามาแล้วจ้าสาวๆ
<laughs> รอดไปด้วย
ป๋ามาแล้ว
โอ้ย เออเออคือ
<laughs> นมสาวๆอยู่ไหนนมสาวๆอินนี่มันจะเด้งไปเด้งมาแบบนั้นทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> เราต้องปิดเพลงในเกมเพื่อกันปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์
ผมเข้าใจละ
คือเธอกำลังเต้นตามเพลง
แต่จากที่ดูแล้วผมว่าเธอน่าจะไปรับยาที่ช่องสามอ่ะเหมือนจะเป็นโรค
เออคุณน่าจะลองใช้บริการเต้นแบบส่วนตัวนะ
เอาเลยเว้ย
คุณน่าจะใช้บริการนวดกระปูนะครับ
เธอว่าอะไรแฉะๆนะ
เออ เออ
ข้างนอกฝนตกเหรอ
คุณ คุณสามารถเอื้อมมือไปแตะเธอได้ไม่ไม่ไม่อย่าไปแตะตรงนั้นไม่เออ โอ้โห
นี่ก็ต้องใช้ความอดทนขั้นสูงเลยนะเนี่ย
<laughs> มีปุ่มให้จีบเธอได้ด้วย
เล่าเรื่องชีวิตหนูให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ <laughs> นี่จีบแล้วเหรอวะเนี่ย ไอคนที่ใช้มุกเสี่ยวแบบนี้สมควรจะโดนโยนออกจากคลับเผลอๆโดนกระทืบด้วย
This'll teach you to get a handsy.
ไม่ โดนโยนแบบเดียวกับกูเดะเลย ตอนโดนโยนออกมาผมคางแตกด้วย
อนาถมาก
มันโยนจนผมปลิวถลายไปกับพื้นเลย ลองดูปฏิกิริยาไอ้หมอนั่นกับเราดินี่เป็นส่วนที่มันที่สุดของเกมเลยนะเนี่ย ดูหน้ามัน
โอ้โห ดูมันมองสิครับ
<laughs> หน้าโคตรโง่เลย <laughs> ผมจะกลับเข้าไปอีกครั้ง
No way you're getting back in.
ผมจะกระทืบมันยังไงอ่ะ
เออวันนี้ครับเออมาเออคือต้องปุ่มนี้ครับปุ่มนี้
อืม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  อืม เออ
คุณจะชักปืนออกมาเหรอครับ
เออ เออเออใช่เอาตายห่าแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
โอเคคุณตายละคุณถูกฆ่านะครับเอ่อพอคุณชักปืนออกมาเขาก็เลยยิง
เดี๋ยวนะผมโดนยิงก็เลยมาโผล่ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ครับไม่ว่าจะตายแบบนั้นก็จะมาโผล่ที่โรงพยาบาล
รู้ไหมดีตรงไหนอ่ะนี่พิสูจน์ได้ว่าประชานิยมเรื่องสุขภาพของโอบามาได้ผลจริง
อืม
คืนความสุขให้ประชาชนจริงๆดูมันดิเพิ่งจะถูกยิงมาเข้าโรงพยาบาลไม่ถึงชั่วโมงมันก็ออกมาวิ่งปลอซะละ บาระบัมโปอยู่ไหนวะ
เออตรงนั้นครับเลยมาแล้วครับเลยมาแล้ว
<laughs>
<laughs> คือทางนั้นครับ
โทษทีความเสี้ยนมันบังตาเราจะทำตามสัญญาข้อเวลาอีกไม่นานมาแล้ว <laughs> นี่แหละวิธีคืนความสุขมาดูระบำโป <laughs> ขอบคุณที่ฆ่ากูไปเมื่อกี้ สองสาวต้องทำไงอ่ะ
เออเยี่ยมมาก ทำเหมือนเดิมครับ
ทำอะไรก็ได้อะทำตาเหล่ได้ไหม ไม่ไม่ ตอนนี้เราจะขับฮอไป เราขโมยฮอที่ยิง missile ได้ด้วยมา จำเอาไว้ถ้าโยนกูออกมาอีกกูจะกลับมาพร้อมกับฮอพร้อมยิงจรวด missile ได้
นั่นครับด้านล่างครับตรงนั้นครับนั่นใช่ครับนั่นครับเรื่องผ้า
นั่นคลับโป้ใช่ไหม เอา
เอา โถ่เอ้ยไป
ไอชิบหายเกิดอะไรขึ้น
ชนเสาไฟฟ้านะครับ
ไม่
โอ้โหชนไปได
ไม่กูเห็นระบำเปลื้องผ้าอยู่ต่อหน้ากูแล้วเนี่ย
้
นี่ขนาดกูเอาฮอมาด้วยนะเนี่ยจะดูนมทำไมมันยากเย็นขนาดนี้
เออนะครับมันอยู่ทางขวาตรงนั้น
นั่นใช่ไหมได้เลย
โอเคครับยิงเลยครับยิงเลย
ยิงมั่ง
เออ
เย่
โอ้โหเอ้ยคุณจะชนมันแล้วอ้าว
ง่าเป็นไงละมึงชนมั่ง
พูดไปทันขาดคำเลยครับตอนนี้เรากำลังจะล็อกเป้าเลยครับล็อกเป้าเด็กเฝ้าประตูคนนั้นนะครับ
ผมเอาหอพร้อม missile มาถล่มคลับเปลื้องผ้าไอเด็กเฝ้าประตูมึงจงดูกูมุ่งสู่วาฮาร่า <laughs> เยี่ยเอาเชี่ย
เออ
เด็กเฝ้าประตูมีระเบิดด้วยเหรอ เด็กเฝ้าประตูมีระเบิดได้ไงวะเด็กเฝ้าประตูโลกไหนมันมีระเบิดมือมาโยนใส่เฮลิคอปเตอร์วะ
ถึงเวลาให้คะแนน จี ที เอ ห้า แล้วนะครับ
โอเคเกณฑ์การตัดสินผมจะเป็นแบบนี้ถ้าไล่ต่อยหน้าชาวบ้านแบบมั่วซั่วแย่งรถจากคนอื่นแล้วก็ขับไปทั่วเมืองถือเป็นอาชญากรรมนั่นแปลว่าเกมนี้ดีและถ้าเอาฮอที่คุณปล้นมาแล้วก็ บินไปยิง missile ถล่มคลับเปลื้องผ้า เพราะว่าคุณแค้นที่ถูกโยนออกมา นั่นแปลว่าเกมนี้แย่ และคะแนนที่ผมจะให้ก็คือขับรถไปตามแผนที่หมู่บ้าน แล้วก็ไล่ฆ่าพวกแก๊งเด็กแว้นแบบไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้น อืม นั่นแหละคือคะแนนที่ผมให้
อืม เออ <laughs> เยี่ยมมาก
สั่งซื้อจี ที เอ ห้า ได้แล้ววันนี้ที่เกมฟิลลิ่งนะจ๊ะ